สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับที่ห้องภูทับเบิกอาคารหนึ่งชั้นห้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายประเมศยศปัญญาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมเตรียมความพร้อมการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีอุทกภัยในรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะผ่านระบบประชุมทางไกลโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมทั้งนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรณีอุทกภัยในรูปแบบการฝึกซ้อมบนโต๊ะผ่านระบบประชุมทางไกลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องเมืองราชอาคาร สอง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือในสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทดสอบความเข้าใจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัดทดสอบความพร้อมด้านบุคลากรสถานที่ทรัพยากรการประสานงานและการสื่อสารตลอดจนเพื่อเป็นการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัดโดยการฝึกในครั้งนี้เป็นการจำลองสถานการณ์มีฝนตกลงมาในเขตพื้นที่ของอำเภอลมเก่าอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนพื้นที่ทางการเกษตรในตำบลตาดกรอยและตำบลท่าอีบุญและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนในเขตพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยวและเทศบาลเมืองหล่มสักมีความรุนแรงและเป็นวงกว้างทำให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้จึงต้องมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดและระดมทุกหน่วยงานเข้าควบคุมสถานการณ์
หากพูดถึงอากาศประเทศไทยนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่ามี สาม ฤดู คือฤดูร้อน ร้อนมาก และร้อนมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปเจอไอเดียน่ารักน่ารักของปุ๋ยยี่ห้อหนึ่ง ที่เขาทำแผ่นป้ายขนาดกำลังพอดี มีสายรัดเรียบร้อย ใช้งานง่ายสำหรับชาวนาเอาไว้ใส่สะพายหลังกันแดดค่ะ แถมมีข้อความให้กำลังใจ ซึ่งทางเจ้าของไอเดียดีๆ นั่นก็คือปุ๋ยตามงกุฎ ปุ๋ยขยันเต็มแรงของทางบริษัทเทราโกนะคะ ก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยนั้นร้อนขึ้นทุกปี แล้วมาคอยติดตามกันว่า คู่หูเกษตรกรเต็มแรง อย่างปุ๋ยตามงกุฎจะมีอะไรออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยกันอีกค่ะ